สวัสดีครับ ผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ สี่ร้อยสิบแปด นะครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นวันหยุด ผมเชื่อว่ามีใครหลายๆคนหยุดงานนะครับ หรือไม่บางคนก็ทำ โอ ที นะครับ เป็นเรื่องที่ดี ถ้าเราไปทำงานแล้ว อย่าไปเล่นพนันนะครับ ทำงานได้แน่ๆ แต่ถ้าเล่นพนันเสียแน่ๆ แล้ววันหยุดอย่างนี้ พยายามไปหากิจกรรมนะครับ ไปกินข้าว หรือไม่ไปทำบุญกับแฟน ทำให้ร่างกายของตัวเองอ่ะ ได้รับประโยชน์จากเงิน ที่เราทำงานให้มากที่สุดนะครับ ฝากเตือนทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ฟังคลิปไปเยอะ ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยได้อะไรอย่างแน่นอน ความเสี่ยงเนี่ย มันมีอยู่หลายระดับมาก ถ้าเสี่ยงพนันออนไลน์เนี่ย เร็ว ยังไงก็ต้องหมดแน่นอน ไม่หมดในวันนี้ก็ต้องหมดในวันหน้า เสี่ยงเรื่องการลงทุน อย่างเช่นบางคนนะครับ ขายของเกินกำลังตัวเอง รายรับไม่พอกับรายจ่าย เราต้องมีสตินะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดที่ผมจะมาพูดในวันนี้ ก็คือความเสี่ยงในการซื้อหวย พวกเราก็รู้อยู่กันทุกคนนะครับ ว่าหวยเนี่ยมีหลากหลายประเภทมาก ถ้าเป็นหวยรัฐบาลเนี่ยเรายังพอรับได้ คือเดือนหนึ่งน่ะออกสองครั้ง คือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก เราก็มองว่ามันหมดน้อย รับในส่วนนี้ได้ แต่ทุกวันนี้พวกเราทุกคนเห็นไหม มีทั้งหวยฮานอย หวยลาว หวยหุ้น และก็อะไรอีกเยอะแยะไปหมด มันไวไหม ไว ขึ้นชื่อว่าพนันและความเสี่ยงหรือออนไลน์ต่างๆ มันจะไวมาก ถ้าเราเข้าไปเล่น สมมุติถ้าเราได้กำไร มันก็ได้เงินไว ถูกต้องไหม แต่ถ้าเราเสียนะ ก็เสียไว นั่นอาจจะเป็นเงินเก็บของเราที่เก็บมาทั้งชีวิตก็เป็นไปได้นะครับ ฝากเตือนทุกคนด้วยนะครับ อะไรที่มีความเสี่ยง อย่าไปยุ่งดีที่สุด ทำงานดีกว่าได้แน่ๆนะครับ คุณเชื่อผมเถอะ ผมพูดไม่ผิดอย่างแน่นอน แล้ววันนี้ ผมเองก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนฟัง โดยเป็นการถามตอบเหมือนเดิมนะครับ ตัวน้องเองติดพนันหวยยี่กีนะครับทุกคน หมดเยอะพอสมควรนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูข้อความของน้องที่พิมพ์มาหาผมเมื่อวานนะครับ สวัสดีครับพี่ออฟ แล้วผมเองก็ตอบนะครับ สวัสดีครับ แล้วน้องก็พิมพ์มาว่าอยากปรึกษาพี่ออฟเลิกพนันค่ะ ตามพี่ออฟจาก YouTube ค่ะ ผมก็พิมพ์ไปว่าพูดมาเลยครับ แล้วน้องก็ได้แสดงความในใจมาว่า หนูเสียหวยยี่กีห้าแสนสองหมื่นบาทค่ะ โอ้โห ถือว่าเสียเยอะมากนะครับ เป็นเงินเก็บทำงานมาสี่ปี ตอนนี้เหลือเงินอีกสองแสน ช่วงเที่ยงเสียไปอีกหมื่นห้า ไม่รู้จะทำยังไงเลยค่ะ ที่เสียไปวันนี้เลยค่ะ นั่นแหละครับ ทุกคนเห็นรูปภาพไหม โอ้โห พนันออนไลน์ก็ว่าหนักแล้ว นี่คือหวยออนไลน์นะครับ ห้านาทีออกที เอาว่ากันไปครับ ถ้าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในมือถือของเรา ยังไงมันก็ต้องหมด มันก็ไปดูดเงินในบัญชีของเราจนหมดนะครับ ในตอนนั้นเรามีความคิดว่าไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้ว เดี๋ยวลบทิ้ง แต่ถ้าเรามีเงินในบัญชีเยอะ มีเวลาว่าง อยากได้นิด อยากได้หน่อย สุดท้ายก็ต้องค้นหา แล้วก็ต้องเข้าไปเล่นนะครับ เพราะเราไม่ยอมตัดองค์ประกอบสามอย่างออกนะครับผม แล้วผมก็ถามนะครับ ต่อจากนี้ไปพี่จะถามข้อมูลหน่อยได้ไหม น้องตอบนะครับ ได้เลยค่ะ ดูผมถามนะครับ แล้วทุกคนดูอายุ เราอายุกี่ปีครับ เห็นไหมครับ สามสิบห้าปี สามสิบห้าปีเนี่ย มีบ้านหมดบ้าน มีรถหมดรถ ใครห้ามยังไงก็ไม่ฟัง ทำตามใจตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเองสูงมาก ดื้อรั้นเป็นอย่างดีเลยนะครับ ใครที่ดูอยู่ ถ้าอายุเท่านี้หรือติดการพนันอยู่ พยายามไปปรับปรุงตัวเองนะครับ อย่าทำตามใจตัวเองนะครับ ผมอาจจะหมดเหมือนน้องคนนี้ หรือไม่ใครอีกหลายๆคนที่ผมพูดในช่องออฟเรื่องเล่านะครับผม แล้วผมก็ถามนะครับ ช่องทางในการรู้จักหวยยี่กีคือมาจากทางไหนครับ ดูคำตอบนะครับ น้องตอบว่า Facebook ค่ะ พวกเราต้องระวังให้ดีนะครับ การที่พวกเราจะดูอะไรกันแล้วแต่เนี่ย ต้องมีสติ ถ้าเขาเล่นได้จริงเนี่ย เขาจะมาโฆษณาบอกเราทำไม ทำไมเขาไม่ชวนพี่น้องเขาเล่น ถูกต้องไหม ถ้าเขารีวิวให้เราดูเนี่ย มันต้องแจกให้เราเห็นอยู่แล้วมันต้องแตกให้เราเห็นอยู่แล้ว เพราะการจะหลอกเงินคนหนึ่งหรือใครบางคนเนี่ย เราต้องนำเสนอในเรื่องที่ มันได้เยอะมันมีอนาคต มันสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ แต่เราลองคิดสักนิดนะครับ เราทำงานแปดชั่วโมงเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าเราได้วันละเท่าไหร่ หรือเดือนหนึ่งเราได้เงินเดือนเท่าไหร่ กว่าจะผ่านไปเนาะ มันต้องอดทน มันต้องแลกกับอะไรหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นอะไรที่มันได้มาไว มันก็หมดไว แล้วจงคิดสักนิดนะครับ สิ่งนั้น จะต้องเป็นความเสี่ยงหรือไม่พนันอย่างแน่นอนนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับผม แล้วผมก็ถามนะครับเงินเก็บก่อนเล่นมีกี่บาทครับ ทุกคนดูคำตอบนะครับน้องอ่ะเคยมีเงินเก็บก่อนเล่นอ่ะเจ็ดแสนสอง ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่น้องต้องมาเสียให้หวยพนันยี่กี ห้าแสนสองหมื่น ส่วน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย คือเงินเดือนของเดือนพฤศจิกายนคือเดือนล่าสุดนะครับ แม่ อย่างว่านะครับ เอาจนหมด เอาจนไม่เหลือจริงๆนะครับผมแล้วผมก็ถามว่าเรามีแฟนมีลูกไหม น้องตอบมีแฟนค่ะ แล้วผมก็ถามนะครับเราเล่นหวยยี่กีมากี่ปีครับ น้องตอบเริ่มเล่นมา ต้นปีค่ะ ไม่เคยเสียเลยเล่นแค่สามร้อยถึงห้าร้อยบาท เห็นไหมครับเล่นแบบมีสติ สามารถจัดการเรื่องเงินด้วยตัวเองได้ ไม่คิดว่าตัวเองจะเสียเพราะอายุสามสิบห้า มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก แล้วผมก็ถามนะครับพอจำได้ไหมครับ ว่าวันที่เราเสียเยอะที่สุดอ่ะ คือเสียกี่บาทครับ น้องตอบนะครับสองแสนค่ะโอนสี่รอบเพราะอยากได้เงินที่เสียคืน นั่นก็คืออาจจะโอนครั้งละ ห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นคูณสี่ก็เป็นสองแสน แล้วเราต้องย้อนกลับไปดูข้อความแรก เห็นไหมครับว่าจะเล่นแค่สามร้อยถึงห้าร้อย แล้วทำไม มันถึงมีประโยค ที่โผล่ขึ้นมาว่า เสียสองแสน บางคนก็บอกว่าเออพี่ออฟมันก็จริง ตอนแรกๆใครก็มีสติ ตัวผมเองก็มีสติ แต่พอนานไป เราเจอล็อกกิน เรามีชั่วโมงเล่นกับมันนานจนเกินไป เขาก็ต้องเอานะครับ ขึ้นชื่อว่าพนันออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เขาทำขึ้นมาเพื่อกินเงินของพวกเรา ไม่ใช่ทำขึ้นมาเพื่อแจก แค่เขาปล่อยให้เราได้ในช่วงแรก ให้หยามใจ แล้วเราก็มีความมั่นใจ พอได้เวลาแล้ว ได้องค์ประกอบแล้ว เขาก็ต้องล็อกกินมันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วมันก็เป็นสัจธรรมที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับผม แล้วผมก็ถามนะครับ ช่วงหัวร้อน ลงเดิมพันแต่ละตาเยอะไหม หรือแต่ละรอบครับ ทุกคนดูคำตอบนะครับ วันที่เสียสองแสนแทงเยอะสุด ตาละหนึ่งหมื่นค่ะ แทงสามตัวตรง หกหลับตัวละห้าร้อย แค่เลขเดียวก็สามพันค่ะ นี่คือพนันหวยยี่กีนะครับ โอ้โห ใจใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วผมก็ถามนะครับ ใจใหญ่พอสมควรนะครับ ตอนนี้มีหนี้สินไหมครับ น้องก็ตอบนะครับ ใช่ค่ะ ตอนนั้นหนูคิดว่ามีทุน พอเสียห้าหมื่นแรก เติมอีกเติมเรื่อยๆ เล่นหนักจริงๆ แค่เดือนพฤศจิกายน หนี้ตัวเองไม่มีค่ะ แต่ตั้งใจเอาเงินไปปิดหนี้ให้ที่บ้าน ปีใหม่หกแสนบาทนะครับ ตอนนี้แผนพังหมดเลยค่ะ หนูไปรับปากที่บ้านไว้ จะปิดหนี้ให้ แต่ก็ทำไม่ได้ วันนี้แพ้ใจตัวเอง ห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้เอาบัตร เอ ที เอ็ม ให้แฟนค่ะ เพราะปิดแฟนไม่ได้ ร้องไห้มาหนึ่งอาทิตย์ค่ะ แต่วันนี้โมโหตัวเองที่ไม่หยุดไม่รู้จะทำไงดี ตอนนี้เหลือเงินในบัญชี สองหมื่นห้าพัน บาท สำหรับกินใช้ทั้งเดือน กลัวใจตัวเองจะเอาไม่อยู่ เพราะวันนี้ก็เสียไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เล่นแค่แป๊บเดียวเองค่ะ นั่นแหละครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ ไอ้คำว่าแป๊บเดียวของเราเนี่ย ถามหน่อยตอนที่เราติดน่ะ เราหยุดไหม ที่เราต้องหมด ห้าแสนกว่าบาทเนี่ย เพราะเราเคยได้ เราเคยได้กำไรจากมัน แล้วมันก็เป็นภาพจำซับซ้อน ภาพจำของหวยยี่กีนี่ ก็คือการได้ไปอยู่หน้าเว็บเขา แล้วก็ทำการแจ้งถอน พอถอนเสร็จยอดเงินก็เข้าบัญชีของเรา เรามีความสุขไหม มี เชื่อผมดิ ภูมิใจในตัวเอง คิดว่าตัวเองเนี่ยได้กำไรจากมันวันละสามร้อยถึงห้าร้อยบาท เดือนหนึ่งเท่าไหร่ เดือนหนึ่งก็หมื่นห้า พวกเรามีความคิดแบบนี้ แต่ไม่เคยคิดนะครับว่าถ้าเสียเนี่ย จะรู้สึกอย่างไร แต่พอวันหนึ่งนะครับ เมื่อเจอมันล็อกกินแทงอะไรก็ไม่ถูก โอนเงินเข้าไป ครั้งแรก ครั้งที่สองแล้วครั้งที่สามนี่แหละครับไอ้ครั้งที่สามเนี่ย มันจะเป็นตัวกำหนด ว่าภายในวันนี้ คุณอาจจะหมดเงินในบัญชี หรือหมดอนาคตวงเล็บคือเงินเก็บ ก็เป็นไปได้ อาแปะเคยสอนผม เขาบอกกับผมว่าไอ้ทิศเองจำเอาไว้นะ ถ้าตัวเราได้เดินเข้าบ่อนมากกว่าสามครั้งขึ้นไป เราจะไม่สามารถเลิกพนันได้ขาด แล้วเราจะต้องเข้าเรื่อยๆและวันสุดท้ายของเรามันก็จะมาถึง แล้วเราก็จะเสียใจหนักมาก พนันออนไลน์ก็เหมือนกัน ถ้าเราได้เติมเงินเข้าไปเล่นมากกว่าสามครั้งขึ้นไปนั่นคือเราติดพนันแล้วนะครับถ้าจะเลิกนะเลิกยากมาก ฝากทุกคนด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับรวมถึงน้องผู้หญิงคนนี้ด้วยเนาะ ให้น้องเลิกพนันให้ได้ เสียแล้วเสียไปนะครับไม่ต้องไปคิดถึงอดีตอยู่กับปัจจุบัน ยังมีคนที่เขาหมดมากกว่าเรานะครับ ใครจะรวยยังไงก็แล้วแต่ก็ปล่อยเขาไป แต่วันนี้เราขอทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็คือทำงานได้แน่ๆแต่ถ้าเล่นพนันเสียร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับผมโอเคผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับและวันนี้ผมเองก็มีเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ น้องก็ได้แชร์ความรู้สึกของเองเข้ามาในไลน์ของผมนะครับซึ่งน้องก็หมดจากพนันนะครับ คือหวนบ่อย ไม่รู้ใจของตัวเองนะครับ ว่าเล่นแล้วได้อะไร เล่นไปกี่ครั้งก็ต้องหมดนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องไปพร้อมๆกันนะครับผม สวัสดีค่ะพี่ออฟหนูชื่อแคทค่ะหนูอยากเลิกพนันออนไลน์มากเลยค่ะ หนูพยายามเลิกมาหลายวิธีแล้ว หนูไม่อยากอยู่ในวงวนแบบนี้แล้วค่ะ ช่วยแนะนำหนูอีกทีค่ะพี่หนูไม่อยากเป็นแบบนี้แล้ว แล้วผมก็พิมพ์ตอบกลับไปว่าเลิกพนันวันต่อวันครับ น้องก็พิมพ์ตอบกลับมาว่าหนูพยายามเลิกวันต่อวัน อยู่หลายครั้งมาก พอมีเรื่องต้องใช้เงินแล้วคิดถึงเงินที่มีอยู่ มันไม่พอกับค่าใช้จ่าย หนูก็เข้าไปเล่น กะเอาค่าโน้น ค่านี้แล้วจะไม่เล่นอีก ถ้าได้พอแล้วแต่ถึงเวลาเล่นแล้ว มันจะสรรหาเหตุผล ที่จะเข้าไปเล่นอีก จะเอาโน้นนะ เอานี้นะ สุดท้ายพอเสียกำไรก็ไม่ยอม ตามจนเสียเงินตัวเอง อย่างวันนี้หนูเสียกำไรไป หกพัน หนูตามจนเสียเงินตัวเองเพิ่มไปอีก สองหมื่นสี่พัน บาท ก็คือกำไรตัวเองเสียไป หกพัน อ่ะ แทนที่คิดว่าเป็นเงินที่ได้มาจากเว็บพนัน ควรจะพอควรจะหยุดเนาะ แต่ก็อย่างว่า เรามีอารมณ์ในการเล่น เรามัน เรามีชั่วโมงเล่นกับมันเยอะ มันก็ไม่แปลกนะครับ ที่เราจะต้องเอาเงินเก็บของเราไปตามเอากำไร หกพัน กลับคืนมา ผลสุดท้ายก็อย่างที่ทุกคนเห็นในข้อความนะครับ เสียหมดบัญชีเลย ต่อเลยนะครับ หนูเป็นแบบนี้หลายครั้งมาก แก้ปัญหาด้วยการเปิดบัญชีคู่กับแฟนแล้ว นี่ก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีแล้วนะครับ แต่ก็โกหกเอาเงินออกมาโดยตลอด เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราจริงๆ หนูไม่อยากอยู่เลยค่ะ หนูไม่อยากให้ใครมาเดือดร้อนกับหนูอีกแล้ว หนูติดหนี้ทางบ้านน่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท หนี้รถมอเตอร์ไซค์เข้าไฟแนนซ์ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท หนี้บัตรรวมกันก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าคิดได้นะคะ ว่าถ้าหยุดสร้างเพิ่มเดี๋ยวก็หมด มันก็ไม่ได้มาก ถูกต้องครับ แต่หนูเอื่อมระอากับตัวเองที่สุดแล้วค่ะ หนูไม่กลับบ้านแล้ว ก็คือไม่กล้ากลับบ้านนะครับ หนูไม่ติดต่อกับใครเลย เพื่อนหนูก็ไม่มี หนูเสียทุกอย่างเลยค่ะ หนูอยากให้แฟนของหนูเลิกกับหนูมากเลยค่ะตอนนี้ หนูไม่อยากพาเขาเดือดร้อน ไม่อยากพาเขาอดอยาก ตอนนี้ยังพอเหลือเงินเก็บอยู่บ้าง หนูกลัวใจตัวเอง จะไปตามเงินคืน สามพัน ช่วงนี้ไม่มี โอ ที ด้วยแหละค่ะ เหลือแต่เงินเดือน แต่ถ้าบริหารดีๆ มันก็ไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้น ก็ยังพอเดือนชนเดือน ถ้าไม่เอาเงินไปเล่นก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ หนูอยากเลิกมากเลยค่ะพี่ออฟ นี่แหละครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผม พี่จะสอนหนูอย่างหนึ่งนะครับ มันยังมีคนที่เขาหมดมากกว่าเราอีก เขามีเงินหนึ่งล้านบาทอยู่ในบัญชี แล้วเขาก็มีหนี้สินด้วย เขาเล่นจนหมด แต่เขาก็ยังอยากคิดจะสู้ เขาก็มีแฟน แล้วเขาก็ยอมรับสารภาพกับแฟนว่าเขาติดพนัน แล้วตัวเรานะครับ หมดเท่านี้แล้วเราท้อแล้ว แล้วเราเลือกที่จะไม่กลับบ้าน มันไม่ใช่เหตุผลนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องทำ พี่เคยย้ำเตือนเสมอ เวลาเราหมดเราก็โทษตัวเอง เราก็ด่าตัวเอง ว่าไม่น่าไปเล่นเลย ไม่น่าไปรู้จักมันเลย แต่ถามหน่อย ตอนที่เราได้กำไรอ่ะ เราเคยคิดจะด่าตัวเองบ้างไหม ไม่น่าไปเล่นเลยการพนันเล่นแล้วได้กำไรอ่ะ ถูกต้องไหม เหรียญเดียวมีสองหน้าครับ ได้กับเสีย ให้คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดามันหมดแล้ว มันคืออดีตไปแล้ว ถ้าเราอยากมีอนาคตดีๆเราก็ต้องเลิก ถูกต้องไหม เลิกเพื่อใคร เพื่อแฟนเรา แล้วก็พ่อกับแม่ของเรา ถ้าเราทำได้เราก็ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเราทำไม่ได้เราก็จะอยู่แบบนี้อยู่ฝั่งเดิมต่อไป สิ่งที่ทำได้นะตอนนี้คือเราเปลี่ยนฝั่ง เปลี่ยนโหมดเอง ไปอยู่กับหน้าที่การงาน คุยกับแฟนให้มากขึ้น ไปหากิจกรรมทำคือไปออกกำลังกาย ไปทำบุญ แค่นี้ก็จบแล้วครับ นี่คือวิธีเลิกพนัน ดูคลิปของพี่แล้วเอาไปปฏิบัติตามนะครับ พี่ให้กำลังใจเราเสมอ สักวันเราก็จะต้องผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ฟังคลิปแล้วเตือนสติ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน อยู่ที่ว่าใครจะลงมือทำก่อนใครเท่านั้นเองนะครับ การพนันน่ะเล่นแล้วเสียแน่ๆ ไม่รอดทุกคน แต่ทำงานได้แน่ๆ ทำกิจกรรมได้อะไรอย่างแน่นอนนะครับ โอเค ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ